เราไปไอไปหาน้องเราได้แอปเปิลมาจ้ะพี่น้องแอปเปิลมานะคะหมิวจะทำ พันชันก็คือเครื่องเคียงเกาหลีนะคะโดยใช้แอปเปิลนะคะแล้วก็ใส่มายองเนสนะคะนี่เครื่องเคียงนะคะจากแอปเปิลนี่เห็นบอลน้ำผึ้งไอ ไอแอปเปิลแกนน้ำผึ้งนะคะเนี่ยแอปเปิลมาจากสวนน้องน้องแม่ย่านี่เด้ออันนี้มันแบบว่าจังไงล่ะ มันมันแบบว่าเขาเจ้าตัดออกเนาะก็คือว่ามันตัดออกมันก็กินได้ปกตินะคะ ตัดออกก็กินได้ปกตินะคะปีนี้นะคะผลปีนี้ผลไม้เกาหลีใต้นะคะแพงจ้ะพี่น้องแพงเพราะว่าเกิดเกิดเกิดพายุจ้ะ พายุนะคะทั้งน้ำท่วมทั้งพายุเข้านะคะผลไม้เฮียเบิ่งแกนน้ำผึ้งพี่น้องเห็นบ่แกนน้ำผึ้งนะ เป็นขาวๆแบบนี้ เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นแกนน้ำผึ้งเนี่ยนี่เป็นแบบเนี้ยแกนน้ำผึ้งนะคะหมิวก็จะทำมาเครื่องเคียงนะคะก็คือจะหั่นเป็นลูกเต๋าจะหั่นเป็นลูกเต๋าแล้วเราก็ย่ำใส่มายองเนสนะคะนี่จากเครื่องเคียงเกาหลีเขาเป็นแบบนี้นะคะ หั่นมาหั่นกันเลยจ้ะ มาหั่นกันเลยหั่นเป็นลูกเต๋านะคะหั่นเป็นลูกเต๋านะคะ หั่นเป็นลูกเต๋านะคะ เห็นบ่พี่น้องแกนน้ำผึ้งได้นี่แกนน้ำผึ้ง แอปเปิลแกนน้ำผึ้ง หั่นเป็นลูกเต๋าพอดีคำนะคะนี่หั่นเป็นลูกเต๋าพอดีคำจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ นี่หั่นเป็นลูกเต๋าพอดีคำ หวาน หวานค่ะ หวานมากมาย หอมแอปเปิ้ล เห็นไหมแกนน้ำผึ้ง แกนน้ำผึ้งเนี่ยหวานฉ่ำมากเลยนะคะเนี่ย หั่นเสร็จเรียบร้อยนะคะแล้วเราก็ใส่มายองเนสลงไปค่ะ ใส่มายองเนสลงไปแค่นี้เขาก็เสร็จสิ้นนะคะเป็นพันชันนะคะอันนี้มายองเนสนะคะมายองมายองเนส มายองเนสนะคะ นี่ค่ะเครื่องเคียงเกาหลีนะคะแอปเปิลบวกมายองเนสนะคะเนี่ยถ้าใครถ้าใครเคยไปกินร้านอาหารนะคะจะมีเมนูนี้จ้าพี่น้อง นี่นะคะ เครื่องเคียงเกาหลีแค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะมีจะซิมให้เบิ่งรสชาติมันเป็นจั่งใด รสชาติ มีความมันมีความหอมมีความหวาน มันของมายองเนส แล้วก็หวานแอปเปิลกรอบแอปเปิล อืม อืม แบบ อร่อยค่ะ
보도는 지난 이천십구 년 문재인 전 대통령 오친상에 이어 진행된.